มึงบ่กพับที่จีนเ่ยแม่งเป็นคาวคัิปิ้งเปิดเพลงผ่านวิดีโอคอลให้ลูกคนน้านั่งตือนๆอยู่บ้านคือมึงจะเมาหัวที่ยังไงมึงก็ปลอดภัยอ่ะไม่ต้องเสี่ยงมันเหมือนเดิม,พมเพิ่มเติมมึงไม่ต้องออกจากบ้านเอาจริงถ้ามึงไม่คิดอะไรมากนะช่วงโควิดอ่ะแม่งมีไอเดียอะไรใหม่ๆมีงานอะไรใหม่ๆให้มึงลองทำเยอะแยะหมดอะ่ะแล้วแม่งสนุกด้วยแต่มึงแม่งไม่ทำันเองยึดติดคิดลบขี้เกียจฟุ้งซ่านกลัวมึงก็ติดอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้มึงก็เสพเข้าไปดิเอ้คอนเทนต์สนับสนุนความกระจอกในตัวมึงก็นนนัั่่่งงดูววาาาาททีีมึจจะะชิบหหตยยยุกเ้ มันเป็นพวิกฤตหรือพวินัยของมโควิดแตมันทาให้คนป่วยกายนะแต่ความกลัวทั้งโควิดทั้งกลัวมันจะแดกเนี่ยมันทาให้คนป่วยใจมึงไม่ต้องกลัวจะไม่มีงานทําเลยมีงานเยอะแยะที่พร้อมให้มึงทําตอนนี้มึงจะสมัครไลน์แมนสมัครแก๊ปสมัครพุกแพนด้าอะไรก็ได้แต่มึงจะทำหรือเปล่าแนะนําอะไรไปมึงก็ไม่เอามึงก็ไม่ทําต่อให้สิ่งที่แนะนําเป็นประโยชน์มากแค่ไหนมึงก็ไม่เอาอยู่ดีอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ชอบไอ้เขาเอออดตายไปอยู่บ้านนี่มันทําอะไรได้เยอะแยะใครเคยคิดว่าจะทํางานเก็บเงินจะได้อยู่บ้านทาตามสิ่งที่ตัว นนไม่เคยท o u t u b e อยากทาไม่เคยเปิดเฟซบุ๊กอยากเปิดมึงก็เปิดตอนนี้แหละมีความรู้อะไรมึงเอาออกมาแชร์นะสร้างผู้ติดตามสร้างะไรของมึงไปใครไม่เคยขายออนไลน์มึงก็ขายตอนนี้ใครทําอาหารเป็นก็ถึงเวลาแล้วที่มึงจะต้องทําอาหารขายขายออนไลน์ไปเขาทาหาอะไรได้เป็นจริงมึงก็เย็บหน้ากากาผ้าขายก็ได้นะในเน็ตก,ก็มีสอนเยอะแยะทําได้หมดมึงไม่ทํากันเองอย่ uh huh. คิดเยอะแล้วไงอ่ะคนทำเยอะแล้วแล้วไง มันไม่เกี่ยวกับคนเรามันเกี่ยวกับมึงว่าจะทําหรือเปล่าคนไม่ออกจากบ้านไม่พบปะกันเฮ้ยแต่คนเว้ยแม่ยังมีความต้องการอยู่แล้วตอนนี้แม่ต้องการมากกว่าเดิมด้วยมึงก็แตกลายไปจากปัจจัย4ี่ด้เอาปัจจัย4ตั้งแล้วมก็คูณด้วยโควิดนะมึงจะเห็นโอกาสเต็มไปหมดอ่ะอาหารอ่ะคูณด้วยโควิดนะตอนนี้คนไปนั่งกินที่ร้านไม่ได้มึงต้องส่งถูกไหมมึงเห็นไหมขนาดชาบูอ่ะบางที่อ่ะส่งชาบูพร้อมหม้อเขาก้าเล่นไงเสื้อผ้าอ่ะมาคูณโควิดอ่ะคนออกไปข้างนอกแม่กลัวติดเชื้อมึงกั้้ดวว่นลลสุแแต ฆ่าเชื้อให้อย่างเดียวก็ได้ยารักษาโรคคูณโควิดหมอมึงต้องปิดคลินิกใช่ไหมมึงไปเลยครับไปรักษาตามบ้านตามคอนโดสตัตว,วแพทย์มึงก็ยังทาแบบนี้ได้ตัดข<ค>นหมามึงก็ไปตัดตามบ้านได้ขนหัวกูเนี่ยผมยาวตอนนี้เนี่ยกูหาคนตัดให้อยู่เนี่ยถ้าช่างตัดผมแม่งแต่งชุดกันเชื้อมาตัดให้ได้นี่จ่ายแพงกว่าก็ยอมนะเว้ยเฮ้ยมึงเข้าใจว่าหลังจากนี้มันจะเกิด new normal ใหม่ๆเนี่ยเพียบหลายอย่างเลยออนไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วมันจะเป็นเรื่องปกติแล้วโควิดมาเนี่ยมันทำให้คนเห็นภาพการใช้ชีวิตออนไลน์แบบชัดเจนขึ้้นนนนบบาาาาางงคแมมมมม่่ถผผรัจะททํีไ ต้องกวนตีขนาดไหนถึงจะถามคำถามแบบนี้ได้มึงขับรถบรรทุกมือขับต่อไปครับไอ้ฮะถ้ามันไม่ได้กระทบถึงขนาดหยุดงานเนี่ยมึงก็ไม่ต้องเวิร์กฟอร์มโฮมก็ได้มึงจะไม่ได้คําตอบหรอกถ้าคําถามมึงแม่งเป็นคําถามที่ไม่ถูกต้องเอาจริงๆถ้าขับรถเป็นแล้วเคยส่งของ,ของมาอะไรมานะง่ายวิกฤตแบบนี้มึงกำลังเป็นที่ต้องการเข้าใจยังเตรียมตัวเลยครับหลังจากนี้ไม่เหมือนเดิม New Normal ใหม่เกิดแน่นอนโอ้ยสอนอนอนไลน์เขาทำกันมานานแล้วเคยบอกเคยชวนพวกเทรนเนอร์เยอะแยะให้ทํากันไม่มีใครเชื่อเป็นไงมึงพอเงี้ยแห่กันมาชื่นชม สัมมนาออนไลน์ดีอย่างงั้นดีอย่างนี้กูทํามา4ี่หปีแล้วครับสัมมนาออนไลน์กูี้เกียรออกจากบ้านมาแต่นายตะลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนี่มณพระมาทําบุญบ้านผ่านซู้มคอนะเรื่องต้นเนี่ยเราไปหาไอเดียดูก่อนนะแต่ไอเดียเนี่ยมันไม่เท่าไอดูนะรู้เยอะแต่ไม่ทําหาอะไรมันค่าเท่าเดิมถ้าไม่ทําอะไรก็รอรับเงินช่วยเหลือจากรัฐไปถ้ามันพอก็ยินดีด้วยแต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยก็ต้องขยับตัวเองกันหน่อยลองหาดูก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องเงินมากคิดว่าปัญหาของผู้คนตอนนี้มีอะไร อตอนนี้ปัญหาของผู้คนอยู่ที่ไหนมึงจงโฟกัสไปที่นั่นเลย ตอนนี้บรรดาอินฟลูเอนเซอร์คนทำสื่อเนี่ยเริ่มร่วมมือกันแล้วนะครับแลวต่างคนต่างเราจะออกมาช่วยกันบอกคุณว่าอยู่บ้านแล้วทํามาหากินอะไรดีเอาตัวรอดและหาเงินกันยังไงดีพวกเรากาลังเริ่มสิ่งนี้กันอยู่นะครับไม่นิ่งเฉยเราจำเป็นต้องอยู่บ้านแล้วครับโปรดอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วจะปลอดภัยนะครับเราได้เห็นแล้วว่าผู้ที่ติดเชื้อหลายรายเนี่ยไม่มีการแสดงอาการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ร่างกายแข็งแรงแต่คุณสามารถเป็นพาหะชั้นดีของโรคนี้ได้ความแข็งแรงของคุณทำให้คุณชะราใจและกลายเป็นอาวุธชีวา,า่อน้ยูบ หาอะไรอ่านหาอะไรทาไปก่อนครับอย่าให้แพทย์พยาบาลผู้เสียสละของพวกเราเนี่ยต้องทางานหนักเกินไปโดยใช่เหตุไปมากกว่านี้เลยผมและแฟนเพจทุกคนขอเป็นกําลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับคุณคือฮีโร่คุณคือนักรบในแนวหน้าอย่างแท้จริงพวกเราจะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดครับเพื่อให้พี่ๆทุกท่านปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ได้อย่างรู้ล่วงปลอดภัยและประสบความสำเร็จในที่สุดครับ